เรื่องราวของพระอรหันต์ที่เชี่ยวชาญสมาธิ แต่กลับมีฉายาว่าผู้สงสัย นี่คือเรื่องราวของท่านครับ
นี่แหละครับ คือปมปริศนาของพระกังขาเรวตะ ซึ่งชื่อของท่านเนี่ยแหละที่เป็นจุดเริ่มเรื่องทั้งหมด
คือท่านเก่งเรื่องฌานสมาธิมากๆ แต่ฉายากลับบอกว่าท่านขี้สงสัย เอ มันยังไงกันแน่ เรามาหาคำตอบกัน
จุดเริ่มต้นของท่านไม่ได้อยู่ในชาตินี้นะครับ แต่ต้องย้อนไปไกลถึงคำปฏิญาณในอดีตเลย ย้อนไปไกลขนาดไหนน่ะเหรอครับ ก็คือหนึ่งแสนกัปที่แล้วในสมัยพระพุทธเจ้าปัทุมุตตระ
พอท่านเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งได้รับคำชม ก็เกิดแรงบันดาลใจ ตั้งปณิธาน แล้วก็ได้คำพยากรณ์กลับมาครับ
ข้ามเวลามาถึงยุคพระโคตมะพุทธเจ้า ท่านเกิดเป็นเรวตะในตระกูลเศรษฐี แล้ววันหนึ่งก็ได้ไปฟังธรรม
พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่เรียกว่าอนุปุพพิกถาครับ เป็นการสอนแบบปูพื้นฐานจิตใจไปทีละขั้น
ฟังจบก็เกิดศรัทธาอย่างมาก เลยขอบวชครับ แต่พอเริ่มปฏิบัติปุ๊บ ลักษณะพิเศษของท่านก็เริ่มฉายแวว
นี่แหละครับที่มาของฉายากังขาเรวตะ แต่กังขาหรือความสงสัยของท่านไม่ใช่ความลังเลเลยนะครับ
แต่มันคือการไต่ถามด้วยปัญญาครับ คือต้องเป๊กต้องแน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้องเหมาะสมจริง ๆ ความช่างสงสัยแบบนี้ล่ะครับ ที่ทำงานคู่กับอีกทักษะเด่นของท่าน ก็คือสมาธิที่นิ่งมากๆ
ท่านพระเรวตะเชี่ยวชาญการเข้าฌานมากครับ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในสภาวะจิตที่สงบนิ่งและทรงพลัง
ท่านใช้ความนิ่งจากฌานนี่แหละครับ เป็นฐานที่แข็งแรง แล้วต่อยอดไปสู่วิปัสสนาเพื่อเห็นความจริง
เห็นไหมครับว่า สมาธิที่นิ่งกับปัญญาที่คมไม่ได้ขัดกันเลย แต่เป็นเหมือนปีกสองข้างของการตื่นรู้ ในที่สุดปณิธานที่ตั้งไว้เมื่อแสนกัปก่อนก็เป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านให้เป็นผู้เลิศด้านนี้
ตำแหน่งเอทัตทะนี้ทำให้ท่านกลายเป็นต้นแบบของผู้ที่หลุดพ้นได้ ด้วยการยินดีในฌานสมาบัติ
เรื่องราวทั้งหมดจึงสรุปได้ว่า พลังจากสมาธิ บวกกับปัญญาจากการไต่ถามนำไปสู่ความหลุดพ้นครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าปัญญาที่แท้จริงไม่ได้มาจากความเชื่อแบบหลับหูหลับตา แต่มาจากการตั้งคำถามอย่างมีสตินั่นเองครับ